สวัสดี เพื่อนๆทุกคน มันมีอะไรให้ดู โอ้ย ตัวมันฝืนก็มีตัวนี้ คั่วแม่เป้งทั้งไข่ทั้งอันนี้ ไข่มันก็มี ไข่มันก็มี เดี๋ยวเทใส่ตะแกรงกัน อุ้ย อันนี้มันเกิดไป คั่วทั้งแม่ส้มทั้งแม่เป้งทั้งไข่ ใส่กันหมดเลย ใส่รสดีลงไปนิดนึง แล้วก็จะใส่เกลือ แต่เขาเฮ็ดจั่งใดบุเขาก็เฮ็ดบ่เป็น เขาก็เดาๆไปใส่เกลือไป มันสุกก็ ถือว่าแซ่บ แต่มันนัวกับมันแซ่บก็พอแล้วเนาะ คั่วแม่เป้ง แล้วก็สุก มันแห้ง แห้ง แห้งน้ำก่อนจักหน่อย โอ้ย หอม หอมรสดี เอาแม่มันไปกินเมี่ยง แม่มดแดง ไปกินเมี่ยงนี่แซ่บเด้อ เมี่ยงบักยม เอ้ย เมี่ยงกล้วย เว้าก็เว้าผิด เมี่ยงบักยมนี่นะ ซิมเบิ่ง ส้มอย่างคัก จางมัน นี่ถ้าต้มใส่ปลา ใส่ตู้เย็นไว้ ซื้อปลามาต้มใส่ ปลานิลมาต้มใส่ มื้อแลงบอกเขาซื้อปลามาให้กันนะ จักโต ซื้อปลานิลมาให้หน่อยสักตัวหนึ่ง ไม่ต้องเอาตัวใหญ่เยอะ ส้ม ส้มฮอดแม่มัน ให้ถ้าต้มส้ม คั่วไว้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เผื่อว่าจะไม่พลาดโอกาสคลิปของสาวน้อยนะคะ ที่สาวน้อยเอาลงเด้อค่ะเด้อ บ่ได้พลาดคลิป ต้องกดกระดิ่งให้พร้อม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใดเข้ามาชมสาวน้อยลงคลิป ขอบคุณมากๆ ค่ะ เป็นกำลังใจ ก็จะได้ทำคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ ทำนี่ล่ะ พอแล้ว บ๊ายบาย